สวัสดีนะครับ ใส่เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวมาดูช่วงล่างซิ่งป่าติมนะครับ ไอ้ตรง รัดรอนำนะครับอู้เขาเรียกอะไรแล้ว น็อตขันรอนำ ออกแบบมาใหม่ครับ สิคิดจัดมาเลย เมื่อก่อนมันจะเป็นน็อตตัวเดียวฮะ อันนี้จะเป็นน็อตสองข้างนะครับ เสริมเหล็กตรงนี้ เดี๋ยวนี้จะรัดได้สองข้างแล้วรัดได้ตึงนะฮะ ใครสนใจติดต่อปาทิมได้นะครับที่ประเสริฐการช่าง
อันนี้มาตรฐาน
ทีนี้นะครับแท็กไม่มีหย่อนแน่นอนนะครับ เมื่อก่อนก็จะมีฝั่งเดียวนะครับนี่
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงถือว่าสุดจัดครับออกแบบได้สุดจัดเลย ดูครับ เมื่อก่อนจะมีฝั่งนี้ฝั่งเดียวเนี่ย อันนี้ทำเสริมครับสองข้าง สุดจัด
นี่จะเองงานวันนี้วัน
ฮะ
เนี่ยวัน เนี่ยวันเบาตัง หน้าข้างบน
โอ้
กำลังมา
เสร็จแล้วครับ ข้างนี้น่าจะได้ลองแล้ว พรุ่งนี้น่าจะได้ลอง นู่นครับสวย มองฝั่งนี้เห็นเลย
พวกสายพานอยู่บนนี้นะพี่ เออพวกนี้ได้ใส่สายพานตัวเดิม
นี่ครับตัวเปง
อันนี้ลูกพี่โดมาเล่มุกเลยทุ่มเลย
ตี
โอ้ยหมู่บ้านรถเดินเลย
นี่ครับ ตัวนี้ข้างหนึ่ง
โดมาเล่นานเลย
ทำสองข้างนะ ปีนี้เสียคิดลอลเลอร์หมดไป2ตัวนะข้างบนกับข้างล่าง
อยู่นั่นนี่แหละ
พร้อมจวด
ตอนนี้พร้อมหลับ
<laughs>
แต่กลับมาได้
นี่ ช่วงล่างเสร็จก็ น่าจะชิวๆแล้วครับงานหนักก็ช่วงล่างนี่แหละ
ไม่ เวลาไม่รู้ทางเลย
เรียบร้อยโชว์เลย
รอห้องรออะไรเรื่องอะไร
เรียบร้อยโชว์เลย
ที่นั่งของเด็กไอ้ที่ไม่ยอมนั่งเลย
<laughs> พร้อมฟิตเลย
ที่นั่งของเด็กเนี่ยนินอยากนั่ง
เอาคนปนไปทำอะไร
ผมลุ้น
นะครับผม
ที่ได้
โอ้เมื่อกี้ตะโกนเรียกหรอก
นั่นเลยเรื่องมันกรึ้ง กรึ้ง
ปี
นั่นเลยไม่จับเลย
ไปนอน
ไปเล่นน้ำเดี๋ยวพาไปสนามเด็กเล่นนะคะ
เราเลย
เออไปเรื่อยๆดิ
ไปเดี๋ยว
เออเข้าอยู่
กิน ไอ้ทำนี้ทำนี้
แน่นเลย
งัดแถวกลางนั่นแหละ
ตอนในดินวิ่งมาไม่งานเรียกไอดินว่า ไม่งานตะโกนเรียกไอดิน
จะคิดไปตีฝั่งนนเข้าบ้าง
ไม่ได้ยิน
มันเข้าไม่พร้อมกันมันก็ดึงกัน
มันบินไหมพี่
ไอดิน
ฝั่งนู้นเข้าไหม
ไม่ได้คิดไอดินวิ่ง
เข้าเหรอมันเข้าไปเรื่อยๆตามเรื่อยๆ
ตามทาง ตามพีทไปพีทไม่โดนไอ้พีทอยากมา
มันต้องตีสองข้างและตีเรื่อยๆ ฝั่งนี้ตีฝั่งนี้
ลง ลง เขาไม่ลงดิใครรู้
มันจะเข้าด้วยกันนี่ เออได้แล้ว
ลงได้เร็ว ลงดิ
จวดจวดจวด
ยาว เลย
เฮ้ย ตอนนี้เรามา สนามเด็กเล่นบาร์บี้กันเจ้าค่ะเจ้าพี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยไป
โอ้ ก็ แน่นแล้ว
เร็ว
ใส่ซีล
เย้
เออแต่บาปาคิโน บันตะมือกี้เนาะเราเลยรถ <laughs>
เออ
โอ้ย
ลง
ประกอบเสร็จแล้วครับเรือไซเทค ของหนักเสร็จหมดแล้ว
มาเป่าให้ เอา ไม่เป็นไร
ออกตัวยกล้อ
ตีไม่ตี ดูไปตีที่ก่อน
นี่
ไหน ไหน มาเป่ามา
<laughs> อ้าว
เงียบเงียบ
เงียบเงียบหนึ่งสองสาม